เดี๋ยวเรานี่มาฟังเรื่องราวของข่าวสั้นทันปรโลกกัน ของ อะไรนะจ๊ะ ยุ่นสมาน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า พร้อมจะฟังนิยายกันหรือยังจ้า อ่าฟังกันเลยเนาะ คำแถมข้อที่สาม ไม่ต้องทวนนะจ๊ะ เพราะวันนี้หลายใบเนี่ย ในภพชาติกันก่อนลูกเคยได้ทำงาน เรื่องกับพระอาจารย์หัวหน้างาน หรือท่านผอ.เนี่ยมาหรือไม่คะ ถามท่านดูสิจ๊ะ ทำไมในปัจจุบันนี้เนี่ย บางครั้งลูกจึงทำงานได้ไม่ค่อยถูกใจพระอาจารย์หัวหน้างานแค่ เอาเอาทำไมเอาออกอากาศเลยเลยจ๊ะเนี่ย เอาออกอากาศเลยเหรอ <laughs> คำตอบ ตอบคำแถมนี่นะจ๊ะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ สำหรับเรื่องราวตัวลูกกับพระอาจารย์หัวหน้างานหรือท่านผอ.นั้น ตัวลูกกับท่าน ก็เคยได้ทำงานร่วมกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ยกตัวอย่างเช่นในพุทธันดรที่ผ่านมาช่วงใกล้ๆนี้นะจ๊ะ ตัวลูกก็เคยได้ทำงานร่วมกับท่านตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นทหารด้วยกัน โดยพระอาจารย์หัวหน้างานโลกในภพชาตินั้น ก็ได้เป็นนายทหารหัวหน้าหน่วยสนับสนุนกำลังพล ส่วนตัวลูกก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของท่าน นี่เนาะ ไปหลังจากที่พระอาจารย์หัวหน้างานของลูกในภพชาตินั้น ออกบวชตามพระราชา องค์ที่ออกบวชแล้ว ตัวลูกก็ได้มีโอกาสมารับบุญช่วยงานพระอาจารย์หัวหน้างานของลูกในภพชาตินั้น เรื่อยมา จบจนกระทั่งตัวลูกในภพชาตินั้นหมดอายุขัยเป็นต้น ส่วนสาเหตุที่ทำให้ในภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ย ในบางครั้งตัวลูก ทำงานไม่ค่อยได้ดังใจพระอาจารย์หัวหน้างาน หรือท่านผอ.นั้น ตอนนี้ก็เป็นเพราะ อุปนิสัยของตัวลูกเนี่ย เป็นคนทำงานเร็ว ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ในบางครั้งเนี่ย ลูกก็เอาความรอบคอบในการทำงานมาใช้ ไม่เต็มที่ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ บางส่วนจึงขาดไป ตามทันไหม กอบกับด้วยความที่ตัวลูกเป็นคนขยันขยัน รักบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น และไม่ชอบที่จะปฏิเสธใคร ไม่อยากให้ใครเสียใจ ดังนั้นเมื่อมีใครมาขอให้ตัวลูกช่วยงานบุญอะไรก็ตามเนี่ย ตัวลูกก็จะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูก มีงานบุญหลายหลายอย่างที่ต้องทำในเวลาเดียวกัน จึงทำให้ตัวลูกรู้สึก รู้สึกโหลด คือเกินกว่าจะรับได้ <laughs> พอตัวลูกเริ่มเริ่มโหลดงานก็จะเริ่มหลุด เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยจึงทำให้งานที่ตัวลูกทำออกมาเสร็จทันเวลาก็จริงอยู่ แต่รายละเอียดของงานมันยังเก็บไม่เรียบร้อย จึง อืมอืมอืม <laughs> จึงมีการขาดตกบกพร่องไปนิดหน่อยเป็นต้น ในทุกๆรายละเอียด <laughs> ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ หรือหนีไปเรียบร้อยแล้วเด้อ เมื่อพระเจ้าหน้างานลูกได้เห็นผลงานตัวลูก ที่เสร็จ แต่ยังขาดความสมบูรณ์นิดๆหน่อยๆบางประการอย่างมากมายแล้ว ด้วยความที่ตัวท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจเย็นเย็น น้ำแข็งว่าเย็นแล้ว ยังเย็นไม่เท่ากับท่านผอ. นี่เนาะ แล้วก็ทำงานรอบคอบ ด้วยเหตุนี้เองยังทำให้ท่านรู้สึกพึงพอใจ <laughs> กับผลงานส่วนใหญ่ที่ตัวลูกได้ทุ่มเททำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลัง นี่นะจ๊ะ ซึ่งก็มีเพียงแค่ส่วนน้อยๆ นิดหน่อยบางประการอย่างมากมายเท่านั้น ที่ท่านอยากให้คำแนะนำกับตัวลูก เพื่อที่ตัวลูกก็จะได้ทำผลงานให้ออกมาดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าง absolutely perfect และเพื่อต้องการในงานที่ตัวลูกได้ทุ่มเททำไปเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายและมวลมนุษยชาติอย่างเต็มที่ เอาอีกไหม <laughs> ซึ่งหลังจากที่พระเจ้าหน้างานลูกเนี่ยท่านผอ.เนี่ย ได้พูดแนะนำตัวลูกด้วยความรักและความปรารถนาดีแล้ว ท่านก็รู้สึกปลื้ม <laughs> <laughs> ปลื้มมากๆเลย นี่นะที่ท่านได้แนะนำเนาะ <laughs> แต่ตัวลูกเนี่ย <laughs> ปลื้มนิดหน่อยนะ ซึ่งพอท่านพูดปลื้มเสร็จ <laughs> ท่านก็ไม่ได้ติดใจอะไรในตัวลูกเลย พูดซะให้เสร็จ เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องฟังให้จบ <laughs> ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ พระอาจารย์ หัวหน้างานลูกหรือท่านผอ.เนี่ยจะเลือกเก็บแต่สิ่งดีๆ ที่เป็นผลงานที่ตัวลูกได้ทุ่มเททำเอาไว้ในใจของท่านเท่านั้น อืม ส่วนนี้นี่หน่อยๆท่านทิ้งไปหมดเลยเออ ส่วนตัวลูกเองซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากและมีความ รับผิดชอบสูง แต่ด้วยความที่ตัวลูกรับงานมาเยอะมากจนทำให้ตัวลูกรู้สึกโหลดอีกทั้งตัวลูกเองก็พักผ่อนน้อยมาก ดังนั้นเมื่อตัวลูกได้รับคำแนะนำที่มาจากความรักความปรารถนาดี ของพระอาจารย์หัวหน้างานหรือท่านผอ.แล้ว ตัวลูกจึงเก็บเอามาคิดบ้าง คิดนิดหน่อย ก็เรียกว่าคิดเล็กคิดน้อย คิดนิดคิดหน่อย จนทำให้ในบางครั้ง <laughs> จะได้บางครั้งเนี่ยตัวลูกก็มีความรู้สึกว่าการคิดเล็กคิดน้อยคิดนิดคิดหน่อยนี้ ทำให้ความสุขที่มีอยู่ในใจมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเมื่อความสุขที่มีอยู่ในใจมันเหลือน้อยแบบนี้เนี่ย จึงทำให้ตัวลูกไม่สามารถดึงเอาปัญญาที่มีมากมาใช้แก้ปัญหาได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะถ้าพูดภาษาบ้านๆคือลูกมีอาการน้อยใจ หรือใจเหลือน้อยนั่นเองนะจ๊ะ หรือความรู้สึกดีๆสุขใจน้อยๆแต่ว่าความรู้สึกดังกล่าวมันก็เป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆเวลาช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวตัวลูกก็หายแล้ว ลูกเป็นคนเก่งและดีมากเลยนี่นะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากตัวลูกต้องการ ที่จะทำงานให้ดีขึ้นไปกว่านี้ และอยากให้ผลงานที่ออกมาถูกใจ พระอาจารย์หัวหน้างาน หรือท่านผอ.เนี่ย ตัวลูกก็ต้องทำงานด้วยความใจเย็น และก็มีความรอบคอบมากขึ้นไปกว่าเดิม นอกจากนั้นตัวลูกก็ต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานว่า งานไหนเป็นงานหลัก งานไหนเป็นงานรอง โดยตัวลูกก็ต้องมุ่งเน้นทำงานหลักให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน แล้วจึงค่อยมาทำงานที่มีความสำคัญรองรองลงไป ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เมื่อตัวลูกทำได้เช่นนี้ก็จะทำให้ผลงานที่ออกมาเสร็จเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอน อีกทั้งยังทำให้ผลงานที่ออกมา ถูกใจพระอาจารย์หัวหน้างานของตัวลูกอีกด้วย นี่เนาะ การทุ่มเททำงาน อย่างเอาชีวิตไปเดิมพัน โดยไม่ได้เอาใจใส่ในเรื่องส่วนตัว เพียงหวังให้งานส่วนรวมออกมาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยจัดเป็นอุปบารมีหรือไม่คะ และงานที่ออฟฟิศกับงานที่อาสมอาสรัมบาสิกาเนี่ย จะได้บุญแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ คำตอบ สำหรับการทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โดยรับบุญช่วยงานจนอดหลับอดนอน ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ และไม่ได้ดูแลสุขภาพนั้น ก็จัดว่าเข้าข่าย ขอบอุบารมี เข้าข่ายต้องขอบขอบ ขอบข่ายของอุปบารมี เราได้เอากายหยาบไปใช้ในการสั่งสมบุญสร้างบารมี แต่ก็ได้บุญเพียงแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเพราะไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ แม้จะชอบทำสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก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 นี่นะจ๊ะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าหากจะเลิกรับบุญแล้วต้องการที่จะให้ได้บุญอย่างเต็มที่ และคุ้มค่ากับวันเวลาที่มีอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด ตัวโลกก็ต้องทำดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ตัวโลกก็ต้องตั้งใจ รับบุญที่หมู่คณะมอบหมายอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่ใช่รับบุญแบบเช้าช้อนเย็นช้อน นี่นะจ๊ะ เพราะเราเกิดมาสร้างบารมีไม่ได้เกิดมาซ่อมบารมี อืม
เกิดมาสร้างบารมี เราน้องพี่ทำง งานยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญเอาไว้ เป็นเสบียงในการเดินทาง ข้ามวัฏฏะสงสาร อันยาวไกล
ไกลยิ่งกว่าดวงดาว แต่พวกเราไม่เคยหวั่นไหว เหนื่อยก็เหนื่อยเพียงกาย แต่ว่าใจ เราไม่ท้อ
ขอให้เราสู้ฝ่าฟัน สร้างความฝันให้มันสูงค่า ด้วยรักและศรัทธา คือสายใยแห่งความดีงาม เพราะใจทำได้ทุกอย่าง จึงสร้างทางแห่งความสุขล้ำ เป็นดังดวงเพชรเม็ดงาม ที่สุขใส อยู่กลางใจเรา
อืม และตัวลูกก็ต้องรู้จักจัดสรรลำดับความสำคัญของงาน ว่างานไหนเป็นงานหลักและงานไหนเป็นงานรองดังที่ได้กล่าวไปแล้ว สอง ตัวลูกก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ สำหรับการดูแลสุขภาพและการบริหารขันธ์ โดยตัวลูกจะต้องพักผ่อนให้เป็นเวลา และพักผ่อนให้เพียงพอ อีกทั้งตัวลูกก็ต้องหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีอายุขัยยืนยาว ซึ่งก็จะทำให้ตัวลูกมีโอกาสอยู่สร้างบารมีและ รองรับงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปได้อย่างยาวนาน ซึ่งการไม่ดูแลสุขภาพนั้น ถือว่าเป็นอันตรายต่อกองทัพธรรมเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นทหารหญิงจักรพรรดิแห่งกองทัพธรรมจะต้องดูแลสุขภาพให้ดี ห้ามเจ็บ ห้ามแก่ ห้ามป่วย ห้ามลากลับดุสิตบุรีก่อน นี่เนาะ เอาอีกไหม สามสิ่งที่สำคัญสำคัญ ที่สุด ตัวลูกก็ต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงความสุขภายใน และเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ เพราะการปฏิบัติธรรมเป็นงานที่แท้จริงของการเกิดมาสร้างบารมี ซึ่งที่ผ่านมานั้นตัวลูกก็เป็นคนที่มีความขยัน ในการรับบุญเป็นอย่างมาก จนทำให้ตัวลูกมีเวลาพักผ่อนน้อย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูกนั่งสมาธิหลับอยู่เป็นประจำเลย นี่เนาะ เมื่อตัวลูกนั่งสมาธิหลับเป็นอาชีพ ก็ทำให้ผลการปฏิบัติธรรมของตัวลูกเนี่ย นี่ค่อยๆย่างไป นี่นะ คือไม่ค่อยจะก้าวหน้าเต็มที่ ดังนั้นตัวลูกก็จะต้องแก้ไขในการพักผ่อนให้เพียงพอ และทำงานให้เป็นเวลา ถ้าตัวลูกทำได้เช่นนี้ตัวลูกก็จะมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้น และก็หน้ามากขึ้นไปเรื่อยๆดีไหมจ๊ะ นอกจากนั้นในเวลาที่ตัวลูกรับบุญตัวลูกก็ต้องตรึกนึกถึง ดวงใสๆดวงบุญ นึกถึงองค์พระไว้ที่ศูนย์กลางกาย ในใจที่แช่มชื่นเบิกบาน และมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้ เมื่อตัวลูกทำอย่างนี้แล้วก็จะได้ทำให้งานที่ตัวลูกรับผิดชอบอยู่มีประสิทธิภาพ ที่ดีมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก อีกทั้งยังทำให้ผลงานที่ตัวลูกทำออกมาถูกใจพระอาจารย์หัวหน้างานของตัวลูกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเพราะลูกทำงานอย่างมีชีวิตชีวาจ้ะ
เราต้องทำงานอย่างมีชีวิตชีวา ทำให้ชีวิตเรามีความสมดุล ทั้งชีวิตภายนอกและภายใน ชีวิตภายในต้องหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างมั่นคง เพื่อให้ใจมีความสุขเป็นพื้นฐาน งานภายนอกเคลื่อนไหวอย่างมีพลัง และฝันนั้นจึงจะเป็นจริงได้ เราใช้เวลาเท่ากันระหว่างใจที่มีกังวล กับใจที่ไร้กังวลใจไร้กังวลมีพลังยิ่งกว่า หากพ้องเราทำอย่างนี้ฝันที่ดีก็เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เราใช้เวลาเท่ากันระหว่างใจที่มีกังวล กับใจที่ไร้กังวลใจไร้กังวลมีพลังยิ่งกว่า หากพ้องเราทำอย่างนี้สันติภาพก็เกิดขึ้นอย่างง่ายด้วย
ถ้าหากตัวลูกทำได้ทั้งหมดดังที่ได้กล่าวมาแล้วอย่างน้อยอย่างนั้นนะจ๊ะ ตัวลูกก็จะได้บุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังมากขึ้นไปกว่าเดิมมาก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  แล้วก็จะทำให้ตัวลูกได้อุปบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งถ้าหากตัวลูกทุ่มเทชีวิตจิตใจสร้างบารมีอย่างนี้ตลอดไปจวบจนกระทั่งหมดอายุขัย ตัวลูกก็จะได้เข้าข่ายปรมัตถบารมีเลยทีเดียว อืม สำหรับผลแห่งบุญที่เกิดจากการที่ตัวลูกได้ทุ่มเทรับบุญที่หมู่คณะมอบหมายให้อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ว่าจะเป็นงาน เลขาพระอาจารย์หัวหน้างานหรือท่านผอ.ของตัวลูก การดูแลประสานงานต่างๆภายในสำนักสัทธาภิบาล รวมทั้งการเตรียมงานต่างๆสำหรับงานบวชพระแสนรูปและงานบวชอุบาสิกาแก้วเป็นต้น อันเนื่องมาจากภารกิจของหมู่คณะที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนั้น ตัวโลกก็จะได้อานิสงส์แห่งบุญโดยย่อย่อย่อดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ตัวโลกก็จะมีสายบุญเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ซึ่งก็จะทำให้ตัวลูกได้เกิดใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และก็ได้สร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม โดยที่ตัวลูกจะไม่พลัดไปเกิดในอบายเลย หรือไปที่อื่นเลย นี่นะจ๊ะ สองตัวลูกจะถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขและมรรคผลนิพพาน สามตัวลูกจะได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสะดวกบรรลุธรรมได้เร็ว หรือที่เรียกว่าสุขาปฏิปทาขิปาภิญญานั่นเอง และตัวลูกก็จะได้เข้าถึงพระธรรมกายที่ชัดใสสว่างได้อย่าง ง่ายๆสบายๆสี่ตัวลูกจะได้เป็นผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ ห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีจะเป็นการศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์เนี่ยจ๊ะการประพฤติพรหมจรรย์ ห้าตัวลูกก็จะได้มีความปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน โดยที่ภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยจรภัย วาตภัยเป็นต้น จะไม่สามารถทำอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวลูกได้ หากว่าตัวลูกไปอยู่ณสถานที่ใดก็ตามตัวลูกก็จะได้ รับการสนับสนุนค้ำจุนในด้านต่างๆเป็นอย่างดี นี่จะเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาด้วย จะได้ผลแห่งบุญดังกล่าวที่ตัวลูกได้ทุ่มเท รับบุญที่หมู่คณะมอบหมายให้อย่างเอาชีวิตชีวิตเป็นเดิมพัน ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมที่ตัวลูกได้เคยพลาดพลั้งไปทำผิดทำพลาดเอาไว้ เช่นวิบากกรรมกาเม ที่ตัวลูก ได้เคยพรากคนรักของคนอื่นมาเป็นคู่ครองตัวเองโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวในพุทธันดรก่อนๆนู้นเป็นต้น ให้เจือจางเบาบางลงไปได้ รวมทั้งวิบากอื่นด้วยนะจ๊ะ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ในภพชาติต่อๆไปตัวลูกก็จะได้มีโอกาส เกิดเป็นชายแมนๆแล้วก็ได้กลับมาบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง ถึงหลายหลายครั้ง นี่นะจ๊ะ แปดด้วยความที่ตัวลูกได้ช่วยสนับสนุนงานของพระอาจารย์ หัวหน้างานหรือท่านผอ.ของตัวลูก และผู้มีบุญทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เองก็จะทำให้ตัวลูก ได้มีส่วนในบุญทุกๆบุญกับพระอาจารย์หัวหน้างานหรือท่านผอ.ของตัวลูก และผู้มีบุญเหล่านั้นไปด้วย เก้าเมื่อตัวลูกละจากโลกไปแล้วตัวลูกก็จะได้กลับไปแวะพักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงศ์บนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ สิบตัวลูกได้ทุ่มเทรับบุญที่หมู่คณะมอบหมายอย่างชีวิตเป็นเดิมพันแล้ว คุณพ่อคุณแม่ของตัวลูกก็จะได้มีส่วนในบุญกับตัวลูกไปด้วย ซึ่งก็จะไปเป็นการปิดประตูอบายและเปิดประตูสวรรค์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของตัวลูกนั่นเอง โอ้อีกเยอะแยะเลยนี่เนาะ นี่แต่ว่าเรื่องมันจำเป็นอย่าง
เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นทำยังไงได้ เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นต้องเข้าใจ เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นทำยังไงได้ เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นต้องเข้าใจ ก็เรื่องมันจำเป็นต้องเข้าใจ
วันเกิดวันตายมีได้วันเดียว แต่วันแก่วันเจ็บมีได้ทุกวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การถวายยารักษาโรคนอกจากจะบำบัดรักษาโรคทำให้พระภิกษุสามเณรบรรเทาทุกขเวทนาแล้ว ยังมีอานิสงส์ไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าที่ผิดพลาดมาในอดีตให้ทุเลาลง พระภิกษุสามเณรที่ปรารถนาความหลุดพ้น ก็ต้องอาศัยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รองรับการบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความประสงค์จะปฏิบัติบำรุงเรา ขอให้ปฏิบัติบำรุงภิกษุอาพาธเถิด จึงขอเชิญยอดกัลยาณมิตรทั้งภายในและต่างประเทศทุกท่าน ร่วมสร้างบุญใหญ่ในโครงการถวายกองทุนรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ บูชาธรรมพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ เนื่องในวันธรรมชัย ซึ่งพิธีถวายกองทุนในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ร่วมเป็นเจ้าของบุญอจินไตยในกองทุนกิติมศักดิ์ กองทุนกิติมเสริม กองทุนกิติมสุข และกองทุนกิติมสัย ให้บุญใหญ่ของการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ้าหน้าที่หอฉันคุณยายอาจารย์ หรือผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วันแห่งการฝึกฝนอบรมตนเพื่อเป็นพระแท้ มาร่วมกันสร้างคนให้เป็นคนดี สร้างพระให้เป็นพระแท้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบวชพระเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทั่วไทยครั้งที่สี่ สามารถสนับสนุนกองทุนโครงการบวชพระ หนึ่งแสนรูปทั่วไทยได้ที่ห้องรับบริจาค สำนักงานใหญ่มูลนิธิธรรมกาย วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 มาร่วมกันเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ที่จะช่วยกันทำรงรักษาและฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนดังสมัยพุทธกาล
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.
<laughs> ส่วนผลแห่งบุญที่เกิดจากการที่ตัวลูกได้รับบุญเป็นหัวหน้าบ้านในอาสรัมบาติกานั้น ก็ต้องติดตามตอนต่อไป ธรรมะอิส อืม
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.